ไงเจ้าไก่น้อย เชื่อไหม มันคือนี่นี่จะไม่ค่อยแตะสักเท่าไหร่ นี่นี่นี่มันจะวิ่ง ช่างมัน เราไปดูเอ่อ ของที่เราต้อง มีไหม โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อุ๊ย เล่นไรครับ <laughs> เล่นไรครับ เอาละงั้นเดี๋ยวผมขอเก็บไข่ก่อนก็ได้นะว่าค่อยเจอกันในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่พามาดู ไข่ไก่ ใช่ ไข่ไก่ สวยงามเนอะ อืม ใช่ไหม ตึงตึงตึง มันจะกลัวนะ มันจะกลัว คือก็ให้มันอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยดู อืม See you บ๊ายบาย.